เหม็นกันทั้ง ไอ จี ภาพล่าสุด มารีญา วรรณสิงห์ หวานจนน้ำทะเลจืดไปเลยครับ ขึ้นแท่นคู่รักขวัญใจมหาชน จนตอนนี้โลกเป็นสีชมพู หวานเหลือเกินครับ สำหรับคู่ของมารีญา มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ ปี สองพันสิบเจ็ด และสิงห์ วรรณสิงห์ ประเสริฐกุล หลังจากประกาศเปิดตัวเป็นแฟนกันแล้วนะครับ ทำเอาบรรดาแฟนคลับของสาวมารีญาไม่ทนอีกต่อไป ติดแฮชแท็กทวงคืนมารีญาแบบรัวๆ จนตอนนี้ก็ผ่านมามากกว่า หก เดือนแล้วครับ ความรักของทั้งคู่ก็ฟุ้งกันซะเหลือเกิน มีโมเมนต์ออกสื่อให้แฟนๆได้แซวกันตลอด โดยล่าสุดนะครับ สาวมารีญาก็อวดความหวานออกสื่อกับโมเมนต์หอมแก้มแฟนหนุ่มกลางทะเล พร้อมแคปชั่นว่า หอมจูง ด้านแฟนๆก็อดไม่ได้นะครับ ก็ต้องเข้ามาแซวกันสักหน่อย เหม็นความรักกันพึบ อย่างคนนี้ก็เข้ามาแซวว่า เดี๋ยวนะคะ น้ำนั่นใช่น้ำเชื่อมหรือน้ำเปล่าคะ หวานมากค่ะ เหม็นความรักจูง โซคิว ทะเลร้อนระอุ เอาใหญ่เลยนะปะปี เฮียมีความสุข น้องก็มีความสุขค่ะ พริ้มเลยนะลุง ลุงครับ ขอช็อตหอมกลับด้วย เรียกได้ว่าคู่นี้ยังหวานกันต่อเนื่องครับ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ